Doom, doom, come light my fire. Doom, doom, let me take you higher. Doom, doom, I wanna feel that burning. Doom, doom, it's a wild emotion. Doom, doom, passion and devotion. Doom, doom, now the wheels are turning. Move your body close to mine now. Let me feel your love is divine now. Together we'll explode and we'll go boom, boom, boom. Doom, machale, doom, machale, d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 oom, doom, doom.
เรียนเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกเด็กๆทุกคน วันนี้อากาศแจ่มใสกันดีนะลูก ทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขกันจริงๆเลยนะลูกอ้าววันนี้ครูหิ้วอะไรมาเอ่ยทุกคนเห็นไหมลูก
ปลาหมึก
ครูไปช้อนมาจากทะเลนะลูกวันนี้ไปเอามาทั้งหมดหลายตัวอยู่ แต่ทุกคนเขาต้องสงสัยสิว่าปลาหมึกที่อยู่ในตะกร้านี้เนี่ยครูเอามาได้อย่างไรกัน และจะเกี่ยวข้องอะไรกับวิชาที่ครูสอนในวันนี้นะครับอ่ะเด็กๆก่อนอื่นครูอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีครอบครัวกันหรือเปล่ามีครับ
มี ค่ะ
ใครไม่มีครอบครัวให้ยกมือขึ้น อ่ามีคนยก อ่ะครูอยากรู้ว่าครอบครัวเนี่ยในความคิดของเด็กๆของครูเนี่ยคิดว่าอย่างไร อ่ะขอเป็นพัชนันลูก หนูคิดว่าครอบครัวหมายถึงอะไรลูก
หมายถึงพ่อแม่ลูกค่ะ
อ๋อพ่อแม่ลูกโอเคลูก อ่ะชลันทร
ก็ต้องมีคนอื่นด้วยครับ
หมายถึงอะไรลูก
มีปู่ย่าตายายด้วยครับ
มีพ่อแม่แล้วก็มีปู่ย่าตายายมีลูกด้วยใช่ไหมลูก แล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านหรือลูกมาอยู่ด้วยกันในครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวไหมลูก ก็นับว่าเป็นใช่ไหมโอเค ครอบครัวก็ประกอบไปด้วยบุคคลหลายๆบุคคลที่มีอยู่ร่วมกันแต่ต้องมีความสัมพันธ์กันไหมลูก
มีค่ะ
มีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเราอยู่คนเดียวจะเป็นครอบครัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เราก็จะโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีใครคบนะลูก ทุกคนและทุกคนรู้หรือยังว่า แต่ละคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยจะมีบทบาทและมีหน้าที่อย่างไร รู้ไหม ไม่มีใครรู้ลูกครูก็เดาเอา ซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวทุกคนเนี่ยลูกแต่ละคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับ ก็ต้องมีบทบาทของแต่ละบุคคล อย่างเช่นคนนู้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น วันนี้แหละคำตอบของพวกหนูเนี่ยจะได้จากปลาหมึกที่คุณครูเอามา อยากรู้ไหมลูก
อยากรู้
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะให้ดูทีละตัวนะลูกอ่ะตัวนี้สีอะไร
สีชมพู
ปลาหมึกสีชมพูนะลูกเป็นตัวแทนของพ่อและแม่ของเรานะลูกอ่ะทุกคนจะได้รู้ว่าบทบาทของพ่อและแม่ของเราคืออะไรครูจะบอกว่าพ่อและแม่ของเราเนี่ยมีที่ในการรับผิดชอบต่อตัวท่านเองและรับผิดชอบต่อใครลูก
น่ากินเนาะ
ตัวเราด้วย
ต่อตัวลูกถูกไหมลูกใช่พ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกมาให้เป็นคนดีใช่ไหมลูกประกอบอาชีพด้วยความสุจริตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ วางแผนทรัพยากรให้เป็นประโยชน์ถูกไหมลูกใช่ไหมอ่ะทำไมครูถึงรู้
ถูก
เพราะว่าสื่อของครูเนี่ยมีข้างหลังเขียนมาเห็นไหมเด็กๆอยากรู้ไหมลูก
เพราะครูมีลูก
อยากรู้ค่ะ
อยากดูไหม
อยากดู
แต่ครูยังไม่ให้ดูอ่ะดูตัวต่อไปก่อนดีกว่าตัวนี้สีอะไร
สีเขีย
โหยเด็กปสองครูเก่งมากสีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
ว Green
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 Orange อ้าว
orange ผิดลูก ไปเรียนมาใหม่กับอาจารย์เจนนี่นะลูกอ่ะโอเค ปลาหมึกตัวสีเขียวนี้แทนใครเอ่ยให้ทายให้ทาย
แทนแม่
แม่ผิดแทนหน้าที่ของสามีและภรรยาไหนเด็กปสองคนไหนมีสามีและภรรยาเราบ้าง
หนู
โอ้ ตั้งแต่ปสองเลยเหรอลูก หนูคบกันนานยังลูก
สองวัน
สองพันอ๋อโอเคห้ามลูกไม่ดีนะลูกอ่ะเรามาดูกันว่าหน้าที่ของสามีภรรยาเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งสนใจ สนใจซึ่งกันและกันถูกไหมถ้าเราเป็นสามีและภรรยากันเราไม่สนใจกันเราเป็นสามีภรรยากันได้ไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมต้องสนใจกันเลี้ยงดูการดูแลกันใช่ไหมลูกใช่
ใช่ค่ะ
รู้เหตุผลและมีความเข้าใจกันใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่เห็นไหมปลาหมึกมันบอกอะไรเราเยอะได้เยอะเลยนะลูกเอาใจใส่ห่วงใยกันใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ยกย่องซึ่งกันและกันถูกไหมลูก
ใช
เราเป็นแฟ่นเราก็ต้องยกย่องแฟนเราจะจะไปยกย่องแฟนคนอื่นได้ไหมลูก
ไม่
ไม่
ไม่ได้
ได้
ได้แล้วเป็นสามีและภรรยากันควรนอกใจไหม
ไม่
ไม่ควร
ไม่ควร นี่ลูกปลาหมึกตัวสีเขียวบอกเอาไว้อยากรู้ไหมลูก
อย่
อยาก
แต่ครูยังไม่ให้
า
ค่ะ
ดู อ่ะโอเคตัวต่อมานี่
อุ้ยน่า
น่า
ใครเคย
รัก
รัก
เห็นปลาหมึกติดโบบ้าง มีใครเคยเห็นบ้างไหมลูก
ไม่
อืม
เนี่ยครูไปตักมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก
โอ
นี่หมึกเหรอเนี่ย
ตัวให้ญ่มากใช่อ่ะดูลูกว่าอันนี้คือหน้าที่ของใครตัวนี้นะลูกจะเป็นหน้าที่ของเครือญาติแล้วก็พี่น้องเราอยู่ในกันในครอบครัวเนี่ยเราต้องมีแต่คนเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมลูกเราจะมีพี่น้องมีเครือญาติมาด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรอ่ะเครือญาติทำอะไรลูกเครือญาติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการมาช่วยเหลือกันในลักษณะของการเป็นพี่ป้านาอามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมลูกส่วนพี่น้องนี่ก็จะเป็นอะไรเติบโตใกล้ชิดกันไหมลูกใกล้ชิดอ่ะในที่นี้ใครมีพี่น้องบ้าง
ใช่คิด
หนู
หนูก็มีหนูรักพี่และน้องหนูไหมลูก
รักมาก
รักถ้าน้องหนูมาขอขนมหนูกินหนูจะแบ่งให้ไหม
ไม่ให้
แบง
ต้องแบ่งนะลูกใช่ความสัมพันธ์ถึงจะมีความใกล้ชิดเราต้องแบ่งขนมให้น้องเอื้อเฟื้อให้พี่แบ่งเสื้อผ้าให้แฟนใส่แต่ยกเว้นกางเกงในอย่าใส่ด้วยกันนะลูกอ่ะโอเค มีหลายตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆของครูมาดูตอนท้ายชั่วโมงนะลูกแต่ครูจะอ่ะให้เด็กเลือกมาให้สองตัวจะดูสีตัวสีอะไรเอาสองตัว
สี น้ำตาล
สีเหลือง
น้ำตาลกับเหลืองโอเคอ่ะน้ำตาลกับเหลืองนะตัวที่เหลือเนี่ยหนูต้องมาดูกันเองนะลูกไว้ตอนท้ายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวครูจะให้หนูทำการบ้านอีกทีหนึ่งนะลูกเรามาดูกันตอนท้ายชั่วโมงตอนนี้เราดูสีน้ำตาลกับสีเหลืองก่อนทุกตัวมีความหมายหมดนะลูก
มีการบ้านด้วย ทำ
อ่ะตัวสีน้ำตาลให้ทายว่ามันคือตัวอะไร
ปลาหมึกปิ้ง
ปลาหมึ ก
ปิ้งแล้วพันนี้ปิ้งแล้วน่ารักไหม
ครูมีน้ำจิ้มไหมอ่ะ
น่ารัก
น้ำจิ้มมีลูกต้องไปขอ ไปขอป้าแม่บ้านเขาเดี๋ยวเขาจะทำให้หนูกินนะลูกอ่ะนั่นอันนี้คือหน้าที่ของใครให้หนูทาย
ตัวมันดำๆเนอะ
ไม่รู้
อ่ะดำๆใช่ไหมลูกหนู
ต้องเป็นคนแก่แน่เลย
อยู่มาโรงเรียนปุ๊บหนูมาเจอใคร
คุณคร
คุณครู
ู
และหนูมาเจอใครที่หนูนั่งอยู่กับพวกหนู
เพื่อน
เพื่อน
หนูจะเล่นหนูเล่นกับใคร
เพื่อน
หนูจะกินข้าวกินกับใคร
เพื่อน
เพื่อน
จะนอนนอนกับใคร
แฟน
ตอบไปดี
เพื่อน
เพื่อนหนูร้องไห้หนูปรึกษาใคร
เพื่อน
หนูจะเตะบอลหนูเล่นกับใคร
เพื่อน
เพื่อน
หนูจะคบหนูคบใคร
เพื่อน
มีแฟนเอาใครเป็นแฟนถูกอ่ะเราดูลูกว่าแต่ละเพื่อนเนี่ยเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างอ่ะเพื่อนคืออะไรลูกเพื่อนคือพันธสัญญาที่มีความเข้าใจตรงกันถ้าเรามีความเข้าใจไม่ตรงกันเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเราเข้าใจไม่ตรงกันเขาเรียกว่าเป็นสัตว์อะไรกอไก่สตรีขอไข่สัตตาขอไข่ศัตรู
ตรู ศัตรู
ประตู
เก่งมากคือศัตรูอ่ะเพื่อนเนี่ยคือบุคคลที่คบกันในฐานะที่เราเป็นอยู่ต้องใส่หน้ากากไหมลูก
ไม่
ไม่
ไม่ต้องใส่นะลูกถอดมาใครใส่หน้ากากกันถอดไหมลูก
ต้อง
อ่ะเพื่อนคือมิตรแท้ที่กล้าให้คำมั่นสัญญาต่อกันได้ไหมลูก
ได้
ไม่
ได้อย่างเช่นฉันสัญญาว่าวันนี้ฉันไปกินข้าวกับเธอต้องไปด้วยกันไหม
ไป
ไปอ่ะปลาหมึกตัวสีน้ำตาลก็จะบอกเรานะลูกอ่ะดูเพื่อนคือคนที่ส่งเสริมเราให้เกียรติเราและให้เราได้ดีจริงไหมลูก
จร
จริงจิริงถูกไหมถ้าเราไม่มีเพื่อนคอยสนับสนุนเราเราจะสำเร็จไหม
ง ไม่
ไม่สำเร็จความอะไรลูก
ความเป็นเพื่อน
ความเป็นเพื่อนและการศึกษาใช่ไหมลูกอ่าโอเคไม่ไม่ใช่ความอื่นนะอ่ะเพื่อนคือคนที่อยู่ข้างๆเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราแม้ว่าเราจะไม่มีผลประโยชน์ให้ถูกไหมลูกอ่ะโอเคทีนี้เพื่อนของเราก็จบไปแล้วเรามาดูกันต่อมาลูกตัวสีเหลือง
ค่ะ
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
Yellow
อะไรนะ
Yellow
yellow โอเคเก่งมาก yellow ให้ทายว่าตัวนี้คือใครอ่ะครูใบ้ให้เป็นพี่ของพ่อกับแม่เรา
ลุงป้า
ป้า
เก่งมากอ่ะลุงกับป้า
เอาแล้วนะอาล่ะคุณครู
น้าอากับคุณครู
น้องไง
น้าอาเออใช่น้าอาเป็นใครกับลูก
เป็น
เป็นน้อง
เป็นน้อง
น้อง
นะเป็นน้องแม่อาเป็นน้องพ่อ
น้อง น้องแม่น้องแม่กับน้องพ่อ
อ๋อ
อ่ะ ไม่ใช่น้าของอานะน้ากับอา โอเคลุงเป็นเพศอะไรลูก
เพศชาย
แล้วถ้าลุงเขาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะ
ก็ยังเป็นเพศชาย
ก็ยังเรียกลุงอยู่นะลูกโอเคไม่ใช่เรียกป้านะอ่ะลุงเป็นเพศชายใช้เรียกแทนผู้ที่เป็นพี่ของพ่อ
แม่
หรือแม่โอเคลูกหนูมีลุงหนูไหม
มี
ลุงทุกคนเนี่ยจะน่ารักใช่ไหมจะเป็นไอดอลของเราทุกคนอ่ะต่อมาป้าเพศอะไรลูกเพศหญิงใช้เรียกแทนผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อแล้วก็ฝ่ายแม่ถูกไหมลูกเวลาเราไปตลาดเราไปเจอใครลูก ที่ขายขายแม่ค้าอ่ะเขาขายมะม่วงเราจะเรียกเขาว่าอะไรลูก
ป้า
ป้าถูกไหมอ่ะครูจะถามหนูว่าหนูไปเจอแม่ค้าหนูก็เรียกเขาป้าไปเจอคนขายน้ำก็เรียกเขาพี่หนูคิดว่าเขาเนี่ยหนูเรียกเขาพี่ป้าเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในครอบครัวเราไหมลูก ทำไมถึงเรียกเขาพี่กับป้าล่ะถ้าเขาไม่ใช่คนในครอบครัวเรา ถูกไหมเพราะเขาเป็นไหมลูกเป็นทุกคนคือครอบครัวของเราหมดคนไทยทุกคนไม่มีการแบ่งแยกซึ่งกันและกันทุกคนคือคนในครอบครัวของเราหมดไม่เหมือนฝรั่งหรือประเทศชาติอื่นเราเกิดเป็นคนไทยเราต้องมีความภูมิใจว่านี่แหละคือชาติไทย อ่านั่นเองครับหลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนสื่อการสอนปลาหมึกของคุณครูเนี่ยครบแล้วเด็กๆเรียนรู้เรื่องกันไหมครับ
รู้เรื่อง
แสดงว่าสื่อของครูเนี่ยดีไหมลูก
ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าที่ครูเอามาให้หนูเรียนใหม่อยู่หนูจะอยากเรียนกันไหมลูกอยากเรียนใช่ไหมอ่ะโอเควันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะครับนักเรียน
บทบาท
ของสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมลูกทุกคนรู้บทบาทของตัวเองแล้วหนูรู้บทบาทของหนูกันยังลูก
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมลูกแต่ว่าทุกคนรู้แล้วว่าบทบาทของตัวเองคืออะไรเราจะอยู่ในสังคมได้มีความสุขไหมลูก
มี
มีความสุขกันใช่ไหมอ่ะโอเคทีนี้เราเนี่ยสัญญากับคุณนะว่าเราจะเป็นคนดีของสังคมสัญญานะแล้วก็เราจะตั้งใจเรียนใช่ไหมลูกใช่อ่ะวันนี้เนี่ยมีใครอยากดูสื่อของครูอีกไหมลูก
หนู
หนูอ่ะโอเคอ่ะไปดูเลยลูกอ่านี่นะ อ่า ครอบครัวหรรษาบรรดาปลาหมึกของเราวันนี้เนี่ยสนุกกันไหมลูก
สนุก
อ่าสนุกใช่ไหมครับงั้นคราวหน้าเนี่ยเราจะมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ของสังคมประเทศชาตินะครับฝากเด็กป สองทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรักตัวเราเองก่อนถ้าเรารักตัวเองปุ๊บเราก็ค่อยเผื่อแผ่ความรักให้กับคนรอบข้างแล้วอย่าลืมเอาความรักมาให้กับ ปลาหมึกของครูด้วยนะครับ
To the rain, watched it pour as I touched your face. When it burned, well I cried 'cause I heard it screaming out your name, your name.